สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการมุงหลังคานะครับ ก่อนสิมุงก็หาฉากนะครับ หาฉาก ก่อนสิยิงแปก็หาฉากก่อน หาฉากวัดจากจันทันไปครับ ผมสิหาฉากแบบสูตรตามยูทูบเขาเจ้าเนาะครับ 3 4 5 นะครับ นี่วัดจันทันขึ้นไปเลย ไปหาตัวอาเสข้างเทิงพุ้นนะ มาหาปลายเหล็กตัวนี้ 4 เมตรนะครับ ตัวนี้ 4 เมตร ตัวนี้ 3 เมตรนะครับ แปนี่ 3 เมตร ขีดไว้ 3 เมตร หม่องหัวมุมหม่องตัดกันเนี่ย แล้วก็มาฮอดนี่ นี่ 3 เมตร มุมนี้ จากหัวมุมตัดของอันแปตัวข้างล่างนี่ ขีดไว้ 3 เมตร แล้วก็ตัวจันทันวัดขึ้นไป 4 เมตร ผมเอาแปตัวนี้มาแทนตลับเมตรนะครับ แปที่ได้ขแยงไป ตัวนี้คือ 5 เมตรนะครับ สูตร 3 4 5 เนี่ย ตัวจันทันนั่นวัดขึ้นจากมุมขึ้นไป 4 เมตรนะครับ ตัวนี้ 5 เมตร มันสิได้ลงตัวเป๊ะพอดีจังซี่ แปลว่าบ้านได้ฉากแล้วนี่ หลังคาได้ฉากแล้ว พร้อมที่สิมุงแล้ว มาเบิ่งขั้นตอนการสิมุงเด้อครับ บาดนี้ เฮาก็วัด เฮาได้ฉากแล้วนี่ ยิงแล้วนี่ ผมยิงเรียบร้อยแล้ว หาฉากแล้วก็เลยวัดให้พี่น้องเบิ่ง บาดที่นี่ขั้นตอนต่อไป ผมก็สิวัดจากแปตัวนี้ขึ้นมา 1 เมตร 1 เมตรมาเรื่อยๆ นะครับ สิมุงกระเบื้องลอนคู่นะครับ นี่มุงกับกระเบื้องลอนคู่นี่ อย่างสวยงามเลย เนี่ยละกระเบื้องลอนคู่ หลังจากมุงเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งข้างเสมอ บ่ว่าด้านล่างก็เสมอครับ นี่ ทั้งข้างซ้ายข้างขวาเสมอ เพราะว่าได้ฉากหลังคา เฮาหาฉากได้ หาฉากได้ฉากแล้วมุงก็ได้ฉาก กระเบื้องเฮาก็ได้ฉากอยู่แล้ว ก็เลยลงตัวครับ สวยงาม